ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าร่างกายตัวเองแปลกๆนะคะ และรู้สึกใจแกร่ง เหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล หรือว่าเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตงานความสัมพันธ์ ทั้งที่ภายนอกดูเหมือนจะปกติดี อันเนี้ยคุณไม่ได้คิดมากค่ะ และชีวิตคุณไม่ได้กำลังจะพังนะคะ คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านพลังงาน และในวันที่ สิบสองทับสิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็คือหนึ่งประตูพลังงานที่ทำงานกับมนุษย์ทุกคนในระดับลึกกว่าที่ตาเห็น และฉันไม่ได้มาเพื่อสร้างความเชื่อใดๆ แต่มาเพื่ออธิบายว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายจิตใจสนามพลังงานของเราในช่วง สิบสองทับสิบสอง Portal และเราจะอยู่กับมันยังไงให้รู้เท่าทัน เพื่อใช้คลื่นนี้เป็นแรงส่งไม่ใช่แรงต้านในชีวิตของเราค่ะ หลายคนเข้าใจว่าการเปิดประตูพลังงาน หรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ควรจะรู้สึกดีโล่งเบาสว่าง แต่ในความเป็นจริงค่ะ การเปลี่ยนคลื่น หรือ frequency shift มักจะมาพร้อมกับอาการที่เราไม่คุ้นเคย ทั้งร่างกาย อารมณ์ และการรับรู้ และในช่วง สิบสอง สิบสอง Portal คือจุดหนึ่งที่คลื่นพลังงานเปลี่ยนแรงที่สุดของปี เพราะมันคือการสรุปวัฏจักรเก่า บวกกับการเขียนโค้ดชีวิตใหม่ และอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา มนุษย์ไม่ได้มีแค่ร่างกาย แต่มีสนามพลังงานค่ะ หรือที่เรียกกันว่า energetic body ที่จะเก็บความเชื่อ ความทรงจำ บาดแผลทางอารมณ์ ตัวตนที่เราเคยเป็น เมื่อพลังงานจาก สิบสองทับสิบสอง เข้ามา มันจะทำหน้าที่เหมือนกับระบบอัปเกรดชีวิตใหม่ของจิตใต้สำนึก สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนเวอร์ชั่นถัดไป ก็จะถูกดันขึ้นมาให้รับรู้เพื่อปล่อยปรับและรีเซ็ตค่ะ ดังนั้นอาการเปลี่ยนผ่านที่จะพบบ่อยมากๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็คือ หนึ่ง อาการเหนื่อยล้าผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก นี่คือสัญญาณของการเคลียร์ข้อมูลพลังงานเก่าค่ะ พลังงานระดับสูงต้องการพื้นที่ ร่างกายจึงใช้พลังงานไปกับการปรับสนามคลื่น ทีนี้การดูแลเราจะดูแลตัวเองยังไงนะคะ วิธีการก็คือให้คุณพักผ่อนให้มากๆ แล้วก็ดื่มน้ำเพิ่มขึ้นจากปกติ อย่าฝืน productivity แบบเดิม ปล่อยให้เป็นอิสระไม่ต้องฝืนนะคะ สอง ก็คืออาการปวดคอบ่าตึง รู้สึกมึนงง อันนี้จะเกี่ยวข้องกับศูนย์พลังงานด้านบนหรือคราวจักระ เติร์ดจักระนั่นเอง เกิดเมื่อการรับรู้กำลังขยาย และร่างกายยังตั้งหลักไม่ทันค่ะ การดูแลก็คือลดการเสพข้อมูล อยู่กับความเงียบ หายใจเข้าลึกๆ คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับความเงียบเพิ่มมากขึ้น หรือทดลองใช้เวลาอยู่กับความเงียบสัก สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ช่วยได้นะคะ สาม ก็คืออารมณ์ขึ้นลงโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน บางคนมีความเศร้า ความกลัว หรือความทรงจำเก่าอาจจะโผล่ขึ้นมาเฉยๆ แต่นี่ไม่ใช่การถอยหลังค่ะ แต่มันคือการ emotional detox หรือการปลดปล่อยความรู้สึกนั่นเอง สิ่งที่คุณกดเอาไว้กำลังจะถูกปล่อยออกค่ะ วิธีการดูแลก็คือไม่ต้องเข้าใจอะไรทั้งนั้น แค่รับรู้ว่ามีความรู้สึกแบบนี้ รับรู้ปล่อยวาง เพราะเรายิ่งต้าน เราก็จะยิ่งรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นนะคะ อารมณ์เราก็จะค้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นรับรู้เสร็จแล้วก็ปล่อยไปค่ะ ต่อมาข้อสี่ก็คือการต้องการอยู่คนเดียว ไม่อยากอธิบายตัวเอง นี่คือสัญญาณของ inner recalibration นะคะ จิตสำนึกกำลังจัดระเบียบใหม่ เสียงจากภายนอกจะรบกวนระบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลก็คือให้พื้นที่กับตัวเอง ขอบเขตการดูแลพลังงาน ไม่ใช่เห็นแก่ตัว หมายความว่าเรา set boundary กับเรานะคะ อะไรที่เราเคยอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต เราก็มีขอบเขตมากขึ้น ไม่รับอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวแต่ไม่ค่ะ มันคือการสร้างขอบเขตพลังงานของตัวเรานั่นเอง ข้อห้า คุณเริ่มเบื่อบทบาทเดิมอย่างรุนแรง งาน ความสัมพันธ์ ไลฟ์สไตล์บางอย่างเริ่มไม่ใช่แบบชัดเจน นี่คืออาการของ Timeline Shift ค่ะ ชีวิตกำลังจะขยับไปอีกเส้นทางหนึ่ง การดูแลเมื่อคุณมีอาการลักษณะนี้ก็คือ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจใหญ่ แต่จงรับฟังสัญญาณให้ชัดเจน ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งบู่วามนะคะ และที่สำคัญมากๆเลย เราจะผ่าน สิบสองทับสิบสอง ยังไง ไม่ให้พลังงานตีกลับ หนึ่ง ยอมรับอาการคือการเปลี่ยนผ่าน การตีความว่าฉันพังจะยิ่งสร้างแรงต้าน ให้คุณเปลี่ยนเป็นร่างกายและจิตของฉันกำลังอัปเกรดค่ะ สอง ก็คือการดูแลร่างกายให้เป็นภาชนะของพลังงานที่มั่นคง พลังงานสูงไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่ฝืนและล้าเกินไปค่ะ การนอนและน้ำดื่มอาหารเบาๆ ก็คือพื้นฐานของการตื่นรู้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสาม ตั้งเจตนาในระดับตัวตนไม่ใช่ความอยาก ในวันที่ สิบสองทับสิบสอง ไม่ได้ถามว่าคุณอยากได้อะไร แต่ให้ถามว่าคุณเลือกเป็นใครต่อจากนี้ แค่ประโยคเดียวที่จริงใจ ก็จะแรงกว่าแรงอธิษฐานอีกนะคะ ดังนั้นนะคะ อาการแปลกๆที่เกิดขึ้นที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อรบกวนชีวิต แต่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะบอกคุณว่าคุณไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยความถี่แบบเดิมได้อีกแล้ว สิบสองทับสิบสอง Portal ก็คือประตูของการปิดระดับของจิตวิญญาณเดิม เพื่อเปิดทางให้ตัวตนที่สอดคล้องกว่า ชัดเจนกว่า และทรงพลังกว่า ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าพลังงานของคุณกำลังทำงานกับคุณแล้วค่ะ และแน่นอนค่ะ ว่าคุณเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าอาการต่างๆ ไม่ได้หมายถึงอาการอ่อนแอของร่างกาย แต่คือสัญญาณของการอัปเกรดภายใน และขอให้คุณรู้ไว้ค่ะว่าคุณไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนทุกอย่างในทันที ไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบทั้งหมดในตอนนี้ สิ่งเดียวที่ สิบสองทับสิบสอง ขอจากคุณก็คือความซื่อตรงกับตัวเองในระดับของวิญญาณ เพราะเมื่อบทเรียนเก่าถูกปิดลงชีวิตคุณก็จะไม่อยู่ในจุดเดิมอีกต่อไป และบางทีความนิ่งความงงและความแปรปรวนในตอนนี้อาจจะเป็นช่วงพักใจพัก ให้ร่างกายของคุณได้ reset ก่อนที่ชีวิตเวอร์ชั่นใหม่จะเริ่มเกิดขึ้น คุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่กำลังเปลี่ยนคลื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ด้วยรักและพลังจากจักรวาลค่ะ